รักสุกงอม 6 คู่รักดารานักร้องคนดัง ประกาศข่าวดี คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานส่งท้ายปี 67 จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ตูนพิมปวี นางเอกสาวคนสวย ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา ก็ได้ออกมาเผยข่าวดี ถูกแฟนหนุ่มนอกวงการทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน ขึ้นแทนว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงอีกคนของวงการบันเทิงไปแล้วนั่นเองครับ นิกกี้นิโคขึ้นแทนว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ เมื่อล่าสุดเธอได้ถูกแฟนหนุ่มหมูแฮมทารินทายาทอาณาจักรพันล้านแบรนด์ A to Z คุกเข่าขอแต่งงานด้วยแหวนเพชรเม็ดใหญ่มาก ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นเพราะมีทั้งสองครอบครัวและเพื่อนสนิทร่วมขบวนการเซอร์ไพรส์ด้วยนั่นเอง วินสควิสแอนิมอลต้องขอแสดงความยินดีกับนักร้องหนุ่มวินสควิสแอนิมอลเพราะเจ้าตัวนั้นได้อวดโมเมนต์หวานโดยการคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานท่ามกลางหิมะที่ประเทศฟินแลนด์เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาถึงอากาศจะหนาวเหน็บแต่หัวใจนั้นอบอุ่นสุดๆไปเลยล่ะครับ เพลงชนธิดาลูกสาวคนสวยของคุณแม่ตู่นันทิดาหลังมีข่าวดีกับโมเมนต์แฟนหนุ่มเป๊กเสรณีคุกเข่าขอแต่งงานไปก่อนหน้านี้ล่าสุดเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2567 ก็ได้ออกมาแชร์อีกหนึ่งโมเมนต์สุดชื่นมื่นในวันสำคัญกับปาร์ตี้ฉลองขอแต่งงานในโรงแรมสุดหรูที่ปารีสว่าแต่งานฉลองขอแต่งงานยังเลิศหรูขนาดนี้งานแต่งของจริงจะอลังการเบอร์ไหนกันล่ะครับเนี่ย โบธัญญสุพางค์อดีตนางเอกสาวแห่งวิกหมอชิตหลังตัดสินใจย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกาล่าสุดวันที่ 9 ธันวาคมก็ได้ถูกแฟนหนุ่มฝรั่งหน้าหล่อคุกเข่าขอแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับแบบไม่ทันได้ตั้งตัวจนสาวโบนึกว่าถูกแกล้งซะแล้วต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงด้วยนะครับ ปิดท้ายกันที่หมิงชาลิสาอดีตนางสาวไทยปี 2546 ที่ล่าสุดถูกแฟนหนุ่มนอกวงการขอแต่งงานกลายเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงอย่างเป็นทางการไปแล้วนั่นเองครับงานนี้เพื่อนรักอย่างสาวกระแตสุภักษรก็ได้ลงภาพแสดงความยินดีกับเพื่อนรักที่ถูกแฟนหนุ่มทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนั่นเองแหละครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ